โอ๊ยเป็นช่วงเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงจังเวอร์
คือวันก่อนจะไปถ่ายภาพนิ่งงานหนึ่งมาแล้วก็คุณช่างภาพจริงๆเขาก็น่ารักนะเวลาเขาถ่ายปกติเขาจะต้องบิวใช่ป่ะเขาก็บิวนี่ดีครับสวยครับอะไรเงี้ยแต่วันนั้นคือเขาอยากได้ภาพแบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ต้องเก๊กเขาก็เลยบิวฉันว่าแบบเหมือนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ครับ
อ่า อ่า อ่า
กูก็เจอไปเลยอ่ะแล้วกูก็เลยหันไปถามเขาว่าแบบ ไม่เคยวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นะ
มันต้องวิ่งยังไงอะ
แล้วเขาก็เลยถามแบบพี่ เคยวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ไหมตากล้องเขาก็นิ่งๆไปแล้วก็ไม่เคยครับ
อืม
กูก็ตะโกนถามทุกคนตรงนั้นว่าท่านโทษนะคะตรงนี้มีใครเคยวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ไหมคะ
อ่า อืม
ศูนย์คนฉันก็เลยบอกว่าคนที่เวลาบิวหรือแบบเนี่ยสดชื่นเหมือนวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ไม่มีใครเคยวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์จริงๆ
อ่า เออ
ถ้าจะบีบต้องเป็นสดชื่นแบบอื่น
ไม่จริง อันนี้กูว่าแล้วความผิดใครอันเนี้ย
ความเป็นใคร
โฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
ทานนุ่ม ต้องบีบว่ายังไงถ้าจะให้สดใสหรืออะไรยังไง
ก็บอกว่านึกถึงเรื่องสบายใจอะไรเงี้ยในประสบการณ์ของเรา
นึกถึงหน้าปิงปอง
ใช่
โหหดหูเลยนะภาพเศร้าเลยอ่ะ
ไม่แล้วอีพวกบิวว่าบางทีมันก็ทำให้เรารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะ
เอ้ยเช่นทำไม
ถ่ายวันเดบีออนท็อปเนี่ย
เออ
ที่ตากล้องที่ถ่ายเนี่ย
เออเออ
จะต้องพูดบิวเราแบบตั้งแต่แรกเลยอะตั้งแต่แรกเลยซึ่งประโยคแรกที่มันพูดเราตั้งแต่แชร์แรกคือดีแล้ว
เออเออ
มึงแป๊บนึงกูยังไม่ได้โพสท่าอะไรเลยอะ
อวยก่อนเลย
กูยังไม่ได้เข้าท่าที่กูคิดว่ากูจะโพสเลยอะดีแล้วกู ไม่ใช่ค่ะมึงอะเหนื่อยแล้ว
มึงเหนื่อยแล้วไม่ใช่
ขี้เกียจ
มึงอะเหนื่อย
ดีแล้ว
ถ่ายเยอะขี้เกียจถ่ายเยอะ
แล้วค่ะมึงเลยพูดว่าดีแล้วไว้ก่อนจะได้แบบพอรู้เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วจริงเหรอเอองั้นพอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ดีแล้วเท่ากับเหนื่อยแล้วแต่ของกู
เหนื่อยแล้วค่ะ อืม
ไม่มีคำว่าเหนื่อย
อืม
คนที่อยู่ปลายกล้องอ่ะไม่ใช่เป็นกล้องใหญ่แบบวันเบียทับงานอันนี้คือถ่ายรูปแบบลง
ทำไมอ่ะ เออเออ
IG เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เราอ่ะเวลาที่เราถ่ายเพื่อนอ่ะเราก็จะบิวก่อน
เออ
อืม
เออ
บิวแต่ว่าไอ้เพื่อนเรามันสวยจริงมันคือผู้หญิงสวยนิดๆหน่อยๆเขาก็สวยว่าเขาก็แค่แบบทำให้มันมั่นใจ
อืม
inner อย่างเงี้ยเขาก็สวยใช่ป่ะ
เออ
แต่พอถึงอ่ะเธอมาถ่ายฉันบ้าง
เออ
แล้วสภาพอ่ะ
เออ
แล้วคนถ่ายอ่ะก็คือถ่ายปุ๊บมันบิ้วเราก็คืนมันบิ้วเราคืนโอ้ยสวยโอ้โหสวยโอ้ยพระอาทิตย์ชอบเธอเธอคือลูกรักพระเจ้าทุกอย่างคือสวยน้ำทะเลยังจืดพอเจอการแอคของเธอโคตรสวยโอ้ยบิ้วจนแบบต้องนิ่งอ่ะเพราะว่าอายคนที่อยู่ร้านอาหารอิตาลีริมทะเลอ่ะเขามองเหมือนกับว่าโหอีคนพวกนี้มันปลอมกันนะ
อืม อยู่ไม่ได้
คือบิ้วจนกูอายบอกว่าพอ อายคนที่บิ้ว
พอแล้วไม่ถ่ายแล้วก็ได้
ไม่ถ่ายแล้วภาพมาก็เลยแบบไม่ใช่แบบ ภาพมาภาพอย่างนี้ ภาพอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ย
เพราะอายคน
เพราะอายคนอ่ะ
ไม่มีสาระแต่เอามาเล่าให้ฟังสนุกสนาน
ค่ะ
อัปเดตว่าเราไม่ได้เจอกันนาน
อัปเดต ใช่นะคะเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะมีเรื่องอัปเดตของเธอบ้าง
ค่ะ
ได
นะคะกับ
้
ไว้ก่อนค่ะวันก่อนค่ะ